สำหรับคลาสเรียน CU-TEP ของครูพี่ทาม์ยนี้นะครับจะครบพร้อมในคอร์สเดียวเลย ที่ให้ทั้งโครงสร้างให้ทั้ง Mind Map โดยภาพกว้างภาพรวมที่สำคัญและจำเป็นในการทำความเข้าใจภาษาอังกฤษและทำข้อสอบ และยังเตรียมครบพร้อมในทุกทักษะที่จะใช้สอบในข้อสอบ CU-TEP ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดครบทุกทักษะนี้จะมาพร้อมกับส่วนที่เป็นจุดหลอก จุดที่ต้องระวัง ตัวอย่างของข้อสอบ เพื่อที่จะสามารถเตรียมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่พลาดในการทำข้อสอบเมื่ออยู่ในห้องสอบ อีกทั้งยังมีแบบฝึกหัดเพื่อให้ได้ประมวลความรู้ที่ได้เรียนมาก่อนหน้านี้ และลองดูซิว่าเมื่อเจอของจริงแล้ว จะต้องระวังอะไรบ้าง และได้มีมิติต่างๆ ที่ข้อสอบจะออกอย่างครอบคลุมทำให้เห็นภาพชัดว่าต้องเตรียมตัวอย่างไร และจบท้ายด้วยข้อสอบ Mock Up Test ซึ่งไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าเรามีข้อสอบที่จัดสอบเสมือนจริง ใช้เวลาจริงความตื่นเต้นเหมือนจริง เพื่อที่จะประเมินตัวเองให้ได้เป็นอย่างดีก่อนที่จะไปทำข้อสอบจริง และแน่นอนว่าทุกข้อเฉลยแบบละเอียดทั้งหมด พร้อมกับเทคนิคพิเศษอีกเยอะแยะมากมายที่รอน้องๆอยู่ในนั้น แล้วเจอกันในคลาสครับ